สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC น้องลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะ ทักทายกันทุกมื้อทุกมื้อเนาะนะคะพี่เจ้าก็จิเว่าอหย่างนะคะมือมือหนึ่งก็จิว่าจะเรื่องน้องคำลานี่แหละนะคะอ่านะคะเมื่อวานนี้ก็หนึ่งครบรอบปีเมื่อวานนี้เนาะนะคะเมื่อวานนี้ครบรอบปีของน้องคำลานะคะลำละครอิงที่เชียงใหม่นะคะเมื่อวานนี้เขาก็เล่นเกมอยู่นี่ยังกันเมื่อวานนี้นะคะ แจกลอตเตอรี่นะคะเล่นเกมกันสนุกสนานนะคะ หัวหล่อกันนะคะเพราะว่าพวกเขา FC นะคะ หัวหล่อกันนะคะเอาผู้ใดจะไว้ <laughs> ผู้ใดจะไว้ก็กันเอียงประมาณนี้นะคะอุ้ยพี่พลอยนี่พอทันเขาตาเกลือนะคะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ FC ก็หัวหล่อพี่พลอยนะคะ อยากให้พี่พลอยได้อยากให้พี่พลอยได้โอ้ยมันก็บ่ได้ตาเกลือนะคะพี่พลอยก็นั่งหัวอยู่ผู้เดียวนะคะ มันก็ดีอย่างหนึ่งค่ะนะคะ จากพวกโตที่ว่าหนึ่งปีโตเครียดเครียดมาเนาะนะคะเครียดเครียดกันแด้หัวล่อแด้ห้องไห้แด้อหย่างประมาณนี้นะคะเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการที่ว่าหัวล่อพี่พลอยหัวล่ออยู่ผู้เดียวนะคะเมื่อวานนี้ค้ำคำคำอยู่ผู้เดียวนะคะ เออนะคะแบบว่าแบบเอ้าทายถูกแล้วเอาคนทายถูกกันหลายเนาะเขาก็ให้เอาแค่คนเดียวประมาณนี้นะพี่พลอยบ่เคยได้กับเขาเลยนะคะเอ่อ FC ก็หลาย ๆ คนก็บอกว่าอยากให้พี่พลอยได้ อยากให้แม่พลอยได้ โอ้ยเป็นห่วงพี่สาวกูเด้นะคะโอ้ยเป็นห่วงพี่พลอยเด้ เป็นห่วงพี่สาวกูเด้ เอาสู้ๆว่าซั่นโอ้ยนะคะขำมีความสุขค่ะเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี่ครบหนึ่งปีนะคะครบหนึ่งปีเฮามีความสุขกันนะคะเมื่อวานเนาะเรามื้อนี้นะคะ มื้อนี้เป็นปีที่สองของน้องหลานะคะ มื้อนี้นะคะเมื่อเช้านี่พี่พลอยก็ไล่ไล่ตดไปแล้วนะคะ แล้วก็ลุงเต้นะคะก็แจกกาแฟแจกของกันนะคะ แจกเตือนะคะเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้แจกเตืออีกสามโตนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แจกเตือสามโตนะคะ ผู้ใดซื้อซื้อบัตรหาใบนะคะหาใบได้ได้เตือหนึ่งโตนะคะ พี่พลอยก็จองไปแล้วนะคะเมื่อเมื่อเช้านี้เตือสามโตได้หมดแล้วนะคะสิบห้าใบนะคะขายได้อีกสิบห้าใบนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าขายได้หลายแล้วประมาณพันพันกว่าแล้วนะคะพันหารู้สึกว่าพันหากว่าแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกกำหนดนะคะบอกกำหนดบัตรว่าจะต้องขายได้เท่าใดเท่าใดนะคะ เพราะว่าครั้งนี้จะบอกกำหนดบอกกำหนดนะคะ แต่ว่าได้หลายแน่นอนนะคะ ได้หลายแน่นอนนะคะ จากที่ว่าน้องลาบ่ได้เป็นบ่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 ได้เป็นนักร้องที่ดัง แล้วก็บ่ได้มีวงของตัวเองน้องลานะคะบ่ได้มีวงของตัวเองเลยนะคะน้องลานะคะแล้วก็บ่ได้เป็นนักร้องที่ดังต่ำนะคะน้องลานะคะ แต่ว่าเป็นเพราะอีหยังน้องลาถึงได้ขายบัตรหลายนะคะน้องลาถึงได้แบบว่าพ่อฮักแม่ฮัก FC พ่อฮักแม่ฮักเหมาบัตรน้องลาหลาย อ่า คิดเอาเท่านี้เด้อค่ะนะเป็นเพราะอีหยังถึงได้เหมาอ่าคิดจังซี่แต่เขาบ่ฮักจริง เขาบ่จริงใจจริงบ่ฮักจริงนะน้องลาขายบ่ได้หรอกนะคะ นี่เขาฮักน้องลากันทุกคน พ่อฮักแม่ฮัก FC น้องลาฮักน้องลาทุกคน ถึงได้อยากเหมาทุกคนก็อยากจะเหมาทุกคนก็อยากจะเหมาเหมาที่หนึ่งน่ะคิดเบิ่งถือห้าสิบใบ ห้าสิบใบนี่หลายคนมากประมาณเก้าคนสิบคนนะคะคนละห้าสิบใบนะคะเก้าคนสิบคนก็เท่าใดแล้วเราที่นี่เราย่อยๆอีกล่ะ ทุกคนเหมาคนละสิบใบยี่สิบใบสามสิบใบยี่สิบใบสิบใบห้าใบเหมากันอยู่จังสี่นะคะคนละใบสองใบก็มีนะคะคนละใบก็มีก็มีอยู่นะคะเป็นเพราะอีหยัง FC ถึงได้กล้าเหมา บัตรของน้องนะคะเอาก็แล้วกันนะคะเฮาอยู่นำกันมาหนึ่งปีเต็มๆพวกเฮาหูใจกันหมดหูใจ FC หมดหูใจน้องลาหมดบางครั้งคนเรามันก็มีหงุดหงิดกันแดมันจะเอามาเป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปบ่ได้ ทุกคนนะคะต้องมีแบบว่าชีวิตส่วนตัว จะให้มาเฮ็ดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเสียบ่ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ได้บ่ได้แน่นอนสำหรับพี่พลอยคนหนึ่งบ่ได้ค่ะนะคะพี่พลอยก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่พลอยก็เป็นคนที่หงุดหงิดบางทีก็ไปชีวิตส่วนตัวของเฮาเฮาก็ต้องการชีวิตส่วนตัวของเฮาให้คนอื่นมายุ่งกับเฮานี่มันก็บ่ได้อ่านะคะ FC นะคะใจคนอื่นมายุ่งกับชีวิตของเฮานี่มันก็บ่ได้จังไดก็บ่ได้นะคะว่าพี่พลอยคนหนึ่งละบ่เอาอ่ะอ่าบ่บ่ชอบบ่ชอบให้ใครมายุ่งกับชีวิตของเฮาหลายส่วนโตของเฮานะคะมันก็มีส่วนโตของเฮานำแดนะคะอ่านะคะเรา FC พ่อพ่อแม่แม่ฮักน้องหลานะคะเขาก็ฮู้จิตใจน้องหลาดีฮู้ใจเอฮู้ใจ FC ดีนะคะเออนะคะเมื่อวานนี้จัดกิจกรรมนะคะน้องหลาอยากนะคะน้องหลาอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ทำทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอยากให้ให้ผ่อนผ่อนคลายความเครียดน่ะนะคะพวกพวกเขานะคะอ่าหนึ่งปีเต็มๆก็เครียดมานำกันเนาะทั้งเครียดทั้งไห้ทั้งดีใจอย่างมีหมดทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไล่ทุดก็มีแล้วนะคะผ่านมาเรียบร้อยนะคะบ่มีอย่างเกิดขึ้นแล้วนะคะผ่านมาเรียบร้อยเนาะนะคะแล้วที่นี่ FC ถามนะคะเอาแล้วน้องหลาที่เขามาเมืองไทยได้บ่มาฮ้องเพลงในเมืองไทยได้บ่ได้ค่ะนะคะน้องหลาเขามาได้เลยล่ะนะคะแต่ว่าขอให้มีเอกสารครบนะคะอ่านะคะคนอื่นก็ยังเข้ามาได้เลยเห็นบ่ล่ะนะนะคะเขาก็เข้ามาได้คือกันนะคะแต่ว่าเอกสารมีหรือบ่มีอันนี้ก็บ่ฮู้นะคะแต่ว่าสำหรับเฮานะคะต่อไปนะคะบ่ให้ใครมาเหยียบมาหยามได้นะคะเพราะว่าถ้าเข้ามาปุ๊บนี่นะเอกสารครบอ่านะคะเพราะว่าเขาก็แนะนำมาแล้วนะคะอ่านะคะเออนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันบ่มีปัญหาดอกถ้าว่าเข้ามาแล้วก็ออกเนี่ยนะคะแต่ว่าตัวเตรียมพร้อมไว้ดีที่สุดนะคะบ่ไว้ใจใครแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเขาบ่ไว้ใจใครแล้วนะคะใครที่เฮ็ดจังใดจะก็ตามแต่แกล้งจังใดก็ตามแต่นะคะเพราะว่าพวกเขาบ่ไว้ใจใครแล้วนะคะนะเออก็เรียกอะไรรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะเตือบ่ได้นะคะเตือบ่ได้นะคะไว้ใจบ่ได้เตือบ่ได้ค่ะเขาเรียกอหย่างนะอ่าบางคนเขาเอิ้นแบบว่านกสองหัวน่ะนะคะ อ่าเอื้อเกินนกสองหัวน่ะนะคะ เข้าใจบ่เนาะนะคะ แต่ว่าโตไม่ได้สนใจใครดอกนะคะ ใครที่เป็นนกสองหัวสามหัวก็บ่สนใจแหละนะคะ เพราะว่าพวกเขาอยู่กับพวกเขานะคะ ตอนนี้นะคะ ปีที่สองนะคะ ปีที่สองเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะเขาก็เป็นกำลังใจให้น้องหลาตลอด น้องหลามาฮ้องเพลงเมืองไทยนะคะ มามามาปิดกลุ่มปิดอยู่เมืองไทยนะคะเขาก็ไปเป็นตื้อบัตรตื้อปี้กับน้องนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทำพวงมาลัยให้น้องนะคะ เอฟ ซี นะคะอ่าแล้วน้องกลับไปฟังสวรรณเขตนะคะ ฟังทั้งพุ่นนะคะ น้องก็ จัดกลุ่มปิดอยู่พุ่น พวกเขาก็ ช่วยน้องคือเก่า ขายบัตรขายปี้คือเก่า พวงมาลัยน้องก็คือเก่าเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะก็เท่านั้นไม่เห็นจะมีอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเอกสารเฮาก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว มันบทเรียนมันมีอยู่แล้วมันบอกค่ะนะคะเฮาบ่พลาดดอกนะคะ เออนะคะ เห็นบ่หนึ่งปีเต็มๆบ่มีใครเฮ็ดหยังน้องได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าอ่าดีแล้วนะคะน้องน้องมีข่าวมีแต่ข่าวดีๆแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ ต่อไปนะคะน้องก็จะแบบต่อไปข้างหน้าอนาคตข้างหน้าแต่ว่าก็ยังบ่บอกดอกเนาะนะคะว่าอ่าอนาคตข้างหน้าน้องก้าวก้าวหน้าไปแน่นอนนะคะอ่านะคะ แล้วก็เพลงใหม่ของน้องซิงเกิลใหม่ของน้องนะคะลำละครวอนแฟนก็ใกล้ๆเข้ามาแล้วล่ะรออันนี้ก็รอนะคะรอคิวนะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นนะคะ อาจารย์ของอาร์ตเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นคิวหลายคิวเพิ่นหลายก็ต้องตามคิวนะคะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าให้น้องซ้อมให้เต็มที่เลยซ้อมให้ได้แล้วแล้วก็มาว่าซั่นน่ะเนาะนะคะตอนน้องซ้อมให้ได้ให้คล่องแล้วแล้วก็มานะคะเราก็คิวเพิ่นหลายนะคะคิวคิวหลายนะคะ เพราะว่าบ่แม่นแค่จะจะมีน้องหลาคนเดียวนะคะ เพราะว่าสตูดิโอเพิ่นเป็นสตูดิโอที่ใหญ่นะคะ เป็นสตูดิโอที่แบบว่านับหน้าถือตาเลยล่ะนะคะรอให้น้องซ้อมให้เก่งนะคะ แล้วก็ไปนะคะบ่ต้องย่านเด้อค่ะนะคะลำละครวอนแฟนนะคะ เร็วๆนี้เด้อ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ เร็วๆนี้ลำละครวอนแฟน ปันปันกันเด้อค่ะ เอฟ ซี